สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปแหกคุกใน Roblox กันนะครับ อยู่ใน map ที่ชื่อว่าหนีคุก เขาบอกว่าเป็นอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นดูว่าข้างในเกมมันจะเป็นยังไงครับ ทุกคน ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในตัวเกมกันแล้ว ตัวเกมเปิดมาบอกฉันเจอคุณแล้วสนธนาคารล็อบบี้ อ๋อ ตอนนี้เราโดนผู้พิพากษาสั่งจำคุกครับ เพราะว่าเราไปทำความผิดมา แต่ข้อหาอะไรไม่รู้เขาไม่บอก นี่ตอนนี้เราโดนขังคุกแล้วครับทุกคน เขาบอกเฮ้ยให้เราหนีไปทางนี้ นายรับสวยมาเหรอ ได้เลยเพื่อน เดี๋ยวจะหนี จัดเลย เข้ามาแล้ว เราลงมาอยู่ชั้นใต้ดิน และตอนนี้เราอยู่ใน โอ้โห มันอยู่ในท่อระบายน้ำเสียนี่เอง น้ำเขียวอึกเลยครับทุกคน แล้วไปทางไหนนะทีเนี้ย เข้านี่ป่ะ นี่ไง มาแล้ว โอ้โห มีคนบอกทางหนีเรา ดีจริงๆ ไป โดด น้ำนี่มันเป็นน้ำสารพิษหรือยังไง เข้ารูนี้ใช่ไหม แล้วทำไมเพื่อนเราตายอยู่ตรงนี้โดนอะไรอ่ะ ห้ามโดนท่อเหรอ ท่อมีไฟเหรอเพื่อน โอ้ย ท่อมีไฟฟ้าครับ เราต้องโดดข้ามไป นี่ โอ้โห ว้าย คืออะไรเพื่อน เขาบอกอะไรเรา โดด โดด เป็นคุกอะไรเนี่ย มีลาวาด้วยครับ นี่เป็นการแหกคุก น้ำนี้ไม่เป็นอันตรายต่อเราใช่ไหม โอเค น้ำสีเหลืองมันเหมือนอะไรเนี่ย เพื่อนๆ น้ำสับปะรดนั่นเอง สีเหลืองหรือน้ำมะม่วงดี คงไม่ใช่น้ำอุนจินะ ตรงนี้แผ่นสีแดงนี่คือแผ่นเลเซอร์ใช่ไหมครับ ไป โอเค มีพัดลม เราต้องบินขึ้นไปใช่ไหม อุ้ย เรียบร้อย อุ้ย ติด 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 มา ตอนนี้เราน่าจะเข้ามาอยู่ในท่อแอร์แล้วครับทุกคน โอ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ เราต้องหมอบ โอ้โห ไม่ใช่โดด ตัวแตกไปเลย ทำไม นี่ครับ เราต้องหมอบก่อน รอมันไปก่อน ไป ไปแล้ว สองช่องก็ไม่ได้ สองช่องไม่ได้ อย่าเสี่ยงครับ อย่าเสี่ยง ได้แล้ว โอเค โอ้โห ตรงนี้ท่อเล็กไปเปล่าเนี่ย ตกลงไปคือตัวแตกใช่ไหม มันคือน้ำอะไรอ่ะ สารพิษหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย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  ใจเย็นๆครับ แค่จุด save ไป ตรงนี้เลเซอร์ ตรงนี้เป็นเลเซอร์ไปครับ ตอนนี้เราเข้ามาในท่ออีกแล้ว แล้วมาโผล่อะไรเนี่ย ลาวา โอ้โห ตรงนี้เล็กกว่าเมื่อกี้อีกปะเนี่ย ไปไปไป อย่าตกเชียวนะ อย่าตกเชียวนะ ใจเย็นๆครับทุกคน เราต้องผ่านมันไปให้ได้ โอเค เฮ้ย โห หล่นมาซะเร็วเลย โอ้โห เรายังไม่หลุดจากท่อแอร์เลย ท่อแอร์ออกมาแล้วครับ ท่อแอร์หรือเปล่า เขาบอกน่าจะให้ออกจากท่อแอร์ ทางนี้เหรอ โอ้มีพัดลม บินอีกแล้วครับ ไป อุ้ย เพื่อนเรามาเพียบเลย โอ้โห โอ้เขาพูดอะไรเนี่ยรู้รู้รู้เฮ้ดูซิว่าแฟนคลับกำลังระเบิดออกมาแล้วอาจมีบางสิ่งอย่างที่เราสามารถทำลายมันได้หรือไม่ คืออะไรอ่ะ ไม่บิน ก็ไปทางนี้สิครับ กดปุ่ม เรียบร้อย ตอนนี้พัดลม เอ้า พัดลมระเบิดครับทุกคน อ๋อ เราระเบิดพัดลมออก แล้วเราก็โดดลงไป นี่ไง สวยแล้วครับตอนนี้ ผู้คุมกดปุ่ม ซึ่งเราโดดลงมาอยู่ในห้องอาหาร และตอนนี้ผู้คุม กดปิดล็อกประตูทั้งหมด สวยแล้วครับ กดสัญญาณเตือนแล้วด้วย ยังไงดีเรา ผู้คุมกำลังจะมาหรือเปล่าเนี่ย ออกไม่ได้ เราต้องไปหาปุ่มเปิดตรงนี้ก่อน นี่ไง ช่องแอร์ ได้แล้วครับทุกคน ตอนนี้เราเข้าช่องแอร์แล้ว อ้วโอ้โห มาผิดทาง มาทางนี้ก็คือตกโดนใบพัดตายครับ ต้องออกอีกทางหนึ่ง เข้าแล้วออกขวานะทุกคน เข้าปุ๊บออกขวา อย่าไปออกซ้าย ออกทางนี้ ออกทางนี้ เพื่อเราตามซ้ายก็น่าจะล่วงไปเหมือนกัน นี่ไง เรามาโผล่ตรงนี้แล้วทุกคน แล้วเขาหลับอยู่ เราต้องเอาคีย์การ์ด โอ้โห เขาเปิดเสียงดังด้วย ประตูเปิดแล้วครับ เขา โอ้โห ผู้คุมอะไรเนี่ย ฟังเพลงสบายใจหลับเพลินเลย นี่ก็เสร็จเราสิ ตรงนี้มีสารเคมีด้วยครับ เราต้องยืนบนเก้าอี้ครับ อย่าพลาดเชียว โอเคครับ หลุดจากห้องสารเคมีได้แล้ว อุ้ย แล้วเขาซ้อมยิงปืนอยู่แล้วเราต้องวิ่งไปเนี่ยนะ โอ้โหตำรวจซ้อมยิงปืนซึ่งเขาก็ไม่เห็นเราใช่ไหมว่าเราหนีออกมาเนี่ย ตำรวจที่นี่ก็ แปลกๆดีนะครับผู้คุมที่นี่ แล้วตอนนี้เรากลับเข้ามาในช่องแอร์อีกแล้ว ปีนขึ้นมาอีกแล้ว ไปครับไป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  จุด save อุ้ย เฮ้ยเราลงมาที่เดิมอ๋อแต่ว่าเรามีการ์ดแล้วทีนี้ เราออกได้แล้วทุกคน แล้วเขาไม่ออกกันเหรอ แล้วนักโทษคนอื่นเขาไม่ออกกันเหรอเขา บอกอยู่ที่นี่สบายใจดีใช่ไหม แต่เราต้องกลับไปหาครอบครัวครับ ความผิดของเรามันไม่ใหญ่หลวงก็ไปเหยียบทำไมเนี่ย ไปครับ ใจเย็น โอเค โดดไปที่กล่องนี้ครับแล้วก็โดดไป โอเคครับทุกคน โอ้โหตรงนี้ สุดชิดกำแพง ชิดกำแพง ชิดกำแพงแค่คน ประตูห้องอาบน้ำเป็นแผ่นดินของเราเพื่อหลบหนีแต่มันถูกระเบิดดังนั้นมันจึงถูกเขาน่าจะให้เราต้องระเบิดประตูห้องน้ำหรือยังไงสักอย่าง ขึ้นไปดูครับตรงนี้ เฮ้ยตรงนี้มีกล้องวงจรปิด อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห มีผู้คุมรอยิงเราอยู่ เราจะไปยังไงอะ โอ้โหต้องรอจังหวะ เขายิงแล้วไป ต้องรอเขายิงก่อน โอ้โห ไปครับ ยิงมาจากระยะไกลแล้วเราวิ่งมาตรงนี้เขาก็ไม่ยิงเราด้วย แล้วตรงนี้เราก็ต้องโดดเพื่อหนี ไป นี่ไงกดปุ่ม น่าจะต้องขึ้นยานขึ้นจรวดหนีเลยปะเนี่ย ไม่ใช่ ใช่ไหมไม่ใช่เหรอขึ้นบันไดไป แล้วเราจะขึ้นจรวดหนีจริงอ่ะทุกคนแล้วจรวดอะไรมาอยู่ในคุกเนี่ย ไปครับ ถ้าเดินขึ้นบันไดนี่ดึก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  เฮ้ยขึ้นจรวดหนีจริงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยขึ้นจรวดหนีออกจากคุก คุกอะไรมีจรวดอยู่ข้างในเนี่ยไปแล้วจรวดโอ้โหออกนอกโลก โอ้ระเบิด คือ <laughs> โอ้โหทุกคน <laughs> อะไรกันครับเนี่ยหนีออกจากคุกตอนนี้มาอยู่บนดาวอังคารแล้วก็มาเจอ <laughs> อันนี้คือมนุษย์ต่างดาวหรือมนุษย์โลกเนี่ย โอ้โหคือมนุษย์โลกซึ่งเป็นมนุษย์อวกาศครับบอกทางหนีให้เราไปทางนู้น อะไรเนี่ย โอ้โหอันนี้เราตัวเบามากโดดได้สูงมาก บนดาวอังคารแรงโน้มถ่วงน้อยกว่าโลกครับ โอ้ โห อะไรกันครับเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมาบรรจบกันได้ตั้งแต่มีจรวดอยู่ในคุกแล้ว ตอนนี้ลงไม่ได้ใช่ไหม อุ้ย เพื่อนมันวิ่งเร็วมาก แล้วเราจะพ้นไหมเนี่ย บิน ไปแล้วครับทุกคนบิน ไม่ถึงได้อยู่โดดซ้ำวิ่งเฉียงไปวิ่งเฉียงวิ่งเฉียงวิ่งเฉียง ฮึบ โอเค เราต้องหนีลาวาสีชมพูครับลาวาดาวอังคาร โอเค และตอนนี้เรามาอยู่ที่อะไรเนี่ยสถานีอวกาศเหรอหรืออะไรห้องทดลอง หรืออะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้ แต่เราเข้ามาแล้ว แล้วเราก็ อุ้ยโดนวาร์ปไปแล้วด้วย ไปโผล่ที่ไหนครับเนี่ย เฮ้ยเราอยู่ในสถานีอวกาศจริงด้วยทุกคน อุ้ย ตรงนี้คือกับระเบิด ถ้าเราโดนนี่มันจะตัวแตกเลยใช่ไหมเนี่ย อันนี้ลื่นมันก็ต้องไปทางนี้ เราจะต้อง เอาอะไรอ่ะ โอ้ยตรงนี้มีน้ำ โดดข้ามน้ำ ซึ่งน้ำมันอันตรายขนาดนั้นเลยเหรอ งงมาก อาจจะเป็นน้ำกรดก็ได้ครับ และตรงนี้มีแสงเลเซอร์มองเหมือนผีชีวะเลยทีเดียว ตรงนี้ออกไม่ได้ใช่ไหม มาแล้ว ต้องเข้าห้องน้ำอีกทีครับ และแสงเลเซอร์อะไรมันอยู่ในห้องน้ำเนี่ย แล้วน้ำนี่มันอันตรายขนาดนั้นเลยเหรอ มันคือน้ำอะไรอยากรู้จริงๆทำไมเราเหยียบมันไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ เขาไม่ให้เราเหยียบก็ไม่เหยียบเราก็โดด แล้วโดดแล้วมันก็หลุดไปอ่ะเราทำให้เรามองไม่เห็นเนี่ย ไปลงท่อ อุ้ยเจอน้ำอันนี้อีกแล้วเราต้องโดดบนมือใช่ไหมเนี่ย กระดูก โอเค คน และตอนนี้ มาเจอน้ำเขียวอีกแล้วครับ ท่อเอื้อ เอื้อตัวแตกเข้ากำแพงครับ หันหน้าเข้ากำแพง โอเค โอ้สูตรหันหน้าเข้ากำแพงนี่มันใช้ได้ทุกสถานการณ์จริง แล้วเราต้องขึ้นแพตรงนี้ โอเคครับ ขึ้นบันไดทีนี้ เปิดเข้าไป โอ้โห ท่ออะไรมันยิงน้ำแบบนี้เนี่ย น้ำอะไรเนี่ย มันใช่น้ำปะเนี่ย น้ำแข็งหรือเปล่าเนี่ย โอ้ แล้วเราจะต้องขึ้นแพ ต้องรอให้แพมันมาหาเราก่อนใช่ไหม นี่ไงแพ แล้วเราก็ต้องหลบน้ำที่มันจะมาโดนบนแพด้วยใช่ไหม มาแล้ว โว้ว ไหลแรงเกินไปครับ เอาละครับ ไปโผล่ที่ไหนทีนี้ แล้วเราก็มาโผล่ในโลกมนุษย์ได้ยังไง อยู่ในคุกอีกคุกหนึ่ง อะไรกันครับเนี่ย เมื่อกี้เราขึ้นจรวดไปแล้วไม่ใช่เหรอ งงมากครับทุกคน ตอนนี้ สรุปว่า เรากลับมาอยู่ในคุกอีกคุกหนึ่งแล้ว ข้างหน้ามีเฮลิคอปเตอร์ ไฟฟ้ารั่ว ไฟฟ้ารั่ว โอเคครับ โห มีเฮลิคอปเตอร์ให้เราหนี ขึ้นเฮลิคอปเตอร์หนี แล้วทางขึ้นอยู่ทางไหนเนี่ย อ๋อ ทางนี้ อะไรกันครับเนี่ย เมื่อกี้เราขึ้นจรวด มันหลุดบนดาวอังคาร แล้วตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่โลก ขึ้นเฮลิคอปเตอร์หนีอีกแล้ว แล้วขึ้นเฮลิคอปเตอร์แล้วก็มาเฮลิคอปเตอร์ตกครับทุกคน แต่เราไม่ตาย แล้วเราก็มาอยู่ตรงนี้อีกแล้ว โอ้โห ซึ่งตรงนี้เป็นโรงพยาบาล แล้วตอนนี้เรากำลังไต่สายไฟเพื่อที่จะไปไหนไม่รู้ การแหกคุกครั้งนี้มันทำไมยากลำบากขนาดนี้เนี่ย โอ้โห เราต้องสไลด์ลงไปใช่ไหมเนี่ย แล้วเราจะร่วงไหมเนี่ย มาแล้ว โอเคครับ เราวิ่งไปไหนเนี่ยทีนี้ ตอนนี้เราอยู่ในซอกตึก แล้วเราก็โดนตำรวจจับอีกรอบนึง ซึ่งเขาล้อมเราไว้หมดแล้ว เราไม่สามารถหนีไปไหนได้ กลับมาที่คุกอีกแล้วครับ อะไรกันครับเนี่ย แหกคุกรอบที่3ทุกคน โดดลงไปเลยแล้วกัน ซึ่งถ้าเราจะไปทางนู้นเราก็ต้องเข้าไปในห้องไหนสักห้องหนึ่ง ก็คือห้องนี้ อ๋อนี่ไงเราต้องใช้แฉลงมาที่ห้องนี้ เจอแล้ว เรียบร้อย ทุบโถส้วมออกมาอีกแล้วครับ ออกทางโถส้วมอีกแล้ว แล้วเราก็มาอยู่บนท่อ แล้วมันก็จะหล่นท่อ โดดเข้าไปในท่ออีกแล้ว มันอยู่ในท่อแอร์อีกแล้วครับทุกคน โอ้แล้วตรงนี้ก็มีฟันเฟืองครับ โอ้มันไหล มันไหล มันเป็นแผ่นไหล เจอเลเซอร์อีกแล้ว เจอเลเซอร์อีกแล้วครับ โดด โดด เป็นการแหกคุกที่ยาวนานและยากลำบากมาก และเป็นการแหกคุกที่ซับซ้อนมาก ซึ่งตอนนี้เรายังไม่จบนะครับ เรายังหนีไม่พ้น ดูสิว่าเราจะได้กลับบ้านไหม โอเคครับ อยู่ในท่ออีกแล้วท่ออะไรไม่รู้ใหญ่มาก แล้วเราจะต้องปีนบันไดอีกแล้วครับ มาแล้ว มาโผล่ในห้อง ห้องอะไร ห้องอะไร ห้องเก็บของ แล้วตรงนี้เจอ เลเซอร์อะไรขนาดนี้ครับเนี่ย โอ้โห แล้วนี่ไปไงเนี่ย กดปุ่ม โอเค ไปครับ โดด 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 เรียบร้อย ประตูนี้ถูกล็อก มีประตูอื่นอีกไหม เอ้า แล้วให้เราโดดมาทำไมเนี่ย อะไรครับเนี่ย สรุปต้องโดดกลับ ต้องมาประตูนี้เพื่อ มานั่งเก้าอี้ช็อตไฟฟ้า เฮ้ย นั่งเลยไหม ไม่หนีละ โอ้โห ทางหนี ไกลเหลือเกิน ก็ต้องเข้าไป ทางนี้งั้นอ่ะ แล้วเราเข้ามาจากทางนู้น แล้วก็ไปเข้าห้องนู้น ทางมันสลับซับซ้อนมาก เอ้า เหยียบท่อไม่ได้เหรอ ต้องกระโดดเหรอ เฮ้ยเหยียบไม่ได้อ๋อเราต้องเลือกมันจะมีท่อจริงกับท่อปลอม คน อะไรกันครับเนี่ย เป็น obby ที่ยากลำบากมาก ต้องมาเดาท่อเนี่ยกระโดดข้ามเลยได้ไหมเนี่ย ไม่ถึงอีก เป็นเดินพาเลทเลยซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย ซ้ายเออจริงด้วยซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย แล้วเราจะปลอดภัย โอเค เจอน้ำอีกแล้ว อยากจะเห็นหน้าคนสร้างเกมนี้มากเลย จะโหดไปไหนเนี่ย โอ้โหข้างบนก็มีโดดสูงไม่ได้ ยากมาก เรียบร้อยครับ ตรงนี้คือต้องเดินชิดกำแพงใช่ไหม ตรงนี้ก็แคบเหลือเกิน จะแคบไปไหนเนี่ย ต้องเดินให้สุดทาง ไม่ค่อยๆไปครับทีละจึ๊กสองจึ๊ก เพราะมันแคบซะเหลือเกิน มันแคบซะเหลือเกินโอเคทุกคน ก็จะผ่านมาได้ ตอนนี้เราก็มาที่ เลเวล8แล้วครับ ยังไม่พ้นคุกครับทุกคน เราไม่หนีแล้วก็ดีมั้งฮะอย่างนี้ เราจะต้องหนีไปตรงไหนอะทีนี้ นู่น ตัวทางนู้นแน่นอน ไปครับ แล้วก็ไปเข้าประตูทางนู้น หุย โดนขังเดี่ยวครับทุกคนสรุป โดนจับ อะไรเนี่ย แล้วก็มี ตำรวจติดกล้องวงจรปิด ไว้เลยเหรอโอ้โห ไม่เป็นไรเพื่อนเราก็ยังหนีต่อไป เรามีความพยายามที่จะหนีให้ได้ครับ ดูสิว่ามันจะหนีได้ไหมวันนี้ เจอด่านตรงนี้อีกแล้วตาราง เป็นการแหกคุกที่ยากลำบากมาก แล้วตรงนี้ก็เจอลาวา ไปครับ เข้าห้องน้ำอีกแล้ว ลงท่ออีกแล้ว แล้วมาโผล่ที่ไหนแล้วก็โดนจับอีกไหมเนี่ย ออกท้องทะเลไปเลยแล้วกัน ขึ้นฮออีกรอบนึงครับ ฮอรอบที่2แล้วเดี๋ยวก็ฮอตกติดคุกอีกทีนี้ ทุกคน ยกย่องคุณสรุปว่าเรา หนีออกจากคุกได้แล้ว ใช่ไหม ใช่ไหม และตอนนี้เรา ทำอะไรอ่ะ เราหนีมาได้นะครับ แล้วเราก็มีสระว่ายน้ำส่วนตัว ไม่ตายใช่ไหมโอเค <laughs> เมื่อกี้เจอน้ำแล้วตายไปหลายรอบ รู้สึกระแวงกับน้ำแล้วครับทุกคน นั่นแปลว่าเรายังไม่หลุดพ้น ยังจะต้องต่อไป โอเค เรียบร้อยทุกคน เราผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งเขาจะให้เราขึ้นยานอวกาศอีกแล้ว ถ้าเราลากันไปตรงนี้จะน่าเกลียดไหมทุกคน มันจะน่าเกลียดไหม ถ้าเราจะปิดคลิปตั้งแต่ตอนนี้เลย ขอกำลังใจขอให้ทุกคนช่วย กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วกันนะครับ ผมจะลองขึ้นจรวดเด้อ ดูว่ามันจะพาเราไปไหนอีก จะจบไหม อะไรอะติดแล้ว ติดแล้วไปแล้ว แล้วก็ ติดบั๊ก ติดบั๊กทุกคน เรียบร้อยมาโผล่เกมใหม่ ซึ่งเป็นเกมอวกาศครับผมนู่นโลกเราอยู่ตรงนู้น <laughs> ใครสนใจเกมแหกคุกก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับ เหนื่อยมาก งงมาก แต่ก็สนุกดีครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ